รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่กังวลการชุมนุมประท้วงมาตรการตัดไฟตัดน้ำมันและอินเทอร์เน็ตของประชาชนชาวเมียนมายืนยันผลประโยชน์คนไทยต้องมาก่อนและวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้จะลงพื้นที่ชายแดนกัมพูชาขยายพื้นที่คุมเข้มสกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงการดูแลความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนหลังประชาชนเมียนมาออกมาประท้วงไทยที่ตัดไฟฟ้างดส่งน้ำมันและตัดอินเทอร์เน็ตว่าขณะนี้สามส่วนคือกองทัพสำนักงานตำรวจแห่งชาติฝ่ายปกครองกระทรวงมหาดไทยได้ประสานการทำงานกันได้ดีส่วนการประท้วงตอนแรกตามข่าวมีคนจำนวนมากแต่มาจริงไม่มากการประท้วงเป็นเรื่องของเมียนมาที่แสดงความไม่พอใจแต่ไม่สามารถกดดันรัฐบาลไทยได้เพราะรัฐบาลทำไปเพื่อแก้ปัญหาให้กับคนไทยเป็นเรื่องที่เมียนมาจะต้องไปเคลียร์กับรัฐบาลเมียนมาเองเราทำครั้งนี้เพื่อที่จะให้เมียนมาดำเนินการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ออกไปจากพื้นที่และเรื่องชายแดนในวันนี้จะมีคำสั่งเรียกคนที่มีข้อกล่าวหาให้ออกจากพื้นที่ส่วนการปิดชายแดนไม่รับสินค้าไทยนายภูมิธรรมกล่าวว่า เมียนมาต้องไตร่ตรองเพราะต้องพึ่งพาสินค้าอุปโภคบริโภคหากไม่มีอาหารต้องดูแลตัวเองยืนยันมาตรการของไทยยึดปัญหาของประเทศไทยเป็นหลักต้องจัดการเรื่องนี้ให้ได้ผลเด็ดขาดที่สุด
จะแสดงความไม่พอใจหรือยังไงแต่ก็ไม่สามารถมากดดันรัฐบาลไทยได้เพราะรัฐบาลไทยเราทำเพื่อจะแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนคนไทยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาต้องไปเคลียร์กับรัฐบาลพม่ารัฐบาลเมียนมาเองเพราะว่าเราทำครั้งนี้เพื่อจะให้เขาดำเนินการในการที่จะขับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ออกจากพื้นที่เขา
นายภูมิธรรมกล่าวว่าจะเดินทางไปเมืองพญาตองซูในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้จากนั้นวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์จะเดินทางไปปอยเปตประเทศกัมพูชาเพื่อดูสถานการณ์ก่อนตัดสินใจอะไรส่วนจะไปพบปะและพูดคุยกับใครบ้างนั้นยังไม่ได้กำหนดรายละเอียดทางนี้การซีลชายแดนครอบคลุมอยู่แล้วซึ่งการประกาศตัดไฟและอินเทอร์เน็ตยังไม่ครอบคลุมไปที่จุดอื่นส่วนมาตรการที่ห้ามนำแกลลอนมาเติมน้ำมันกลับที่จังหวัดเชียงรายจะดำเนินการมาตรการนี้ในพื้นที่อื่นหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าหากประกาศจะต้องทำทุกที่ตามแนวชายแดนแต่ที่กังวลที่สุดคือพื้นที่ที่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์และขณะนี้ประกาศ ห้า จุดหลักและสามารถขยายผลได้หากพบจุดใดเพิ่ม ส่วนกรณีที่มีกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธพญาตองซูประกาศให้คนจีนออกจากพื้นที่เพราะทำให้คนเมียนมาเดือดร้อนจะส่งผลกระทบกับคนไทยในเมียนมาหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าไม่เกี่ยวกับคนไทยเขามีปัญหากับคนจีนเป็นเรื่องของเขาเนื่องจากเป็นอธิปไตยของเมียนมาศักดิ์สิทธิ์ประดับสินรายงาน